5ไม่มี4ไม่มี3ไม่มี2ไม่มี1ด้วย ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ ลงหนอ ถูกหนอ กดหนอ กดก็คือกดจากปลายมาหาส้น ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ ลงหนอ ถูกหนอ กดหนอ ยกส้นหนอ ยกหนอย่างหนอ ลง หนอ หนอนิ่งอย่างนั้นถูกหนอ กดหนอ กดจากปลายมาก้าวสุดท้าย ยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ ลงหนอ ถูกหนอ กดหนอ ส้นเท้าชิดปลายเท้าแยกต่อไปก็เหมือนเดิมรู้ยืน ก็คือกำหนดยืนนั่นเอง ทุกก็แสดงว่านิใจไม่ได้ไปไหนอยู่กับกายที่เคลื่อนไหว เป็นเวลาเท่าไหร่เดินจงกรม1 ชั่วโมงก็ ไม่ได้ละไม่ก็มีจิตก็ได้สมาธิทั้ง1 ชั่วโมง ตัวนี้ตัวได้สมาธิบอกแล้วว่าเดินจงกรมนั้นมีสมาธิยาวก็สมาธิต่อเนื่องถึง1 ชั่วโมงตัวนี้ตัวสมาธินี้อย่าลืมว่าพอจิตเป็นสมาธิมันก็มีสติ พอมีสติแล้วบาปมันเข้าไม่ได้ บาปกุศลมันเข้าไม่ได้เข้าทางประตูใจไม่ได้เพราะประตูใจเราปิดประตูใจปิดประตูใจใจมาอยู่ที่ตัวกายแล้ว ก็เท่ากับว่ามโนวิญญาณตัวมโนวิญญาณนั้นมาอยู่ที่กายวิญญาณความรู้สึกอยู่ที่ตัวกายตัวมโนวิญญาณต่างหากไม่มีนั่นเองความรู้สึกทางใจโดยเฉพาะไม่มีโอกาสมีวิญญาณมาอยู่ที่กายแล้ว ถ้าเวทนาเกิดขึ้นก็วิญญาณก็ไปอยู่ที่ตัวเวทนานี้เวทนาไม่มีอะไร ต่อไปก็เราก็รู้ยืนเพราะก็รู้ยืนจากดูจากศีรษะลงฝ่าเท้าเหมือนที่เคยปฏิบัติ ยืนหนอ ขาขึ้นก็จากฝ่าเท้าขึ้น ยืนหนอ ขาลงก็จากศีรษะลงก็คือปลายเส้นผม ยืนหนอ ก็รู้ทันที่ใจอีกเพราะใจเราจะกลับ ก็คือใจเรากลับไปก่อนแล้วนั่นเองกำหนดต้นใจ อย่า กลับหนอ อย่า กลับหนอ อย่า กลับหนอ สามครั้งแล้วก็กลับทางฝาของทุกท่านเราถือว่าฝาเป็นสำคัญออกก็เท้าฝากลับก็เท้าฝาใช้ฝาหมดเพราะว่าฝาก็ทับซ้ายด้วยแม้แต่เท้าก็เหมือนกันทั้งมือทั้งเท้าทับซ้ายหมด กราบ หนอ กราบหนอหนึ่งคู่ กราบหนอ กราบหนอสอง กราบ หนอ กราบหนอ สาม กราบหนอ กราบหนอ สี่ต่อไปก็สี่คู่แล้ว เดินจงกรมมาพอสมควรแล้วจะได้นั่งสมาธิพอได้นั่งสมาธิเนี่ยบางทีวิทยากรหรือท่านผู้นำให้เดินจงกรมเนี่ย จะบอก ถ้าเรากำหนดว่ายินหนอไม่ทัน จะเกิดความดีใจให้กำหนดว่าดีใจทันทีเลยนักปฏิบัติ ตัวดีใจว่าจะได้นั่งสมาธิเพื่อเดินจงกรมมาเป็นชั่วโมงนั่นแหละเรียกว่าเวทนา ต้องเป็นเวทนานุปัสสีให้ได้สวมวิญญาณเวทนาให้ได้รู้ทันทันทีเลย รู้ทันทันทีเลยดีใจหนอดีใจหนอดีใจหนอทันทีเลยอย่าปล่อยถ้าปล่อยแล้วแสดงว่าเราไม่ได้เป็นเวทนาสุเวทนานุปัสสีไม่รู้ทัน ไม่รู้ทันที่ใจตัวเราเองไม่รู้ทันตัวเราเอง ตัวเราเองที่มีกิเลสมาคุมกิเลสคือตัวเมื่อยไปหมดทั้งตัวแล้วมีอาการเมื่อยแต่เมื่อยแขนต้องกำหนดว่าเมื่อยปวดก็ต้องกำหนดว่าปวดตัวนี้ตัวเวทนาหมด เวทนาเกิดขึ้นไม่จะเกิดขึ้นตอนนั่งแม้แต่ตอนยืนตอนเดินแล้วก็มีทั้งนั้นมีชัดก็ไปจับที่เวทนาต้องเวทนานุปัสสีทันทีนี่ท่านถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ไม่ท่านใช้คำว่าไม่อาตาปีสัมปชาโนสติมา พอไม่มีสติแล้วก็หมดสิทธิ์แล้ววินัยโลเกพิชาโทมนัสสังไม่ได้ ก็คือเวทนาก็ยังมีเวทนาอยู่เหมือนเดิมจะหายก็ต่อเมื่อเราเปลี่ยนอิริยาบถ แต่ว่ารับรองเลยสมมติว่าในขณะที่เราเดินจงกรมเนี่ย ถ้ามีตัวปวดเมื่อยอะไรต่างๆเกิดขึ้นพอได้ยินว่าได้เวลาที่จะนั่งสมาธิแล้วนี่ตัวนี้แหละเรากำหนดว่ายินหนอไม่ทันและเกิดความดีใจ ดีใจว่าจะได้นั่งสมาธิตัวเมื่อยทั้งหลายทั้งปวงหายหมดตัวเมื่อยนี่คือตัวทุกข์ตัวทุกข์นี่มันถูกอิริยาบถบัง อิริยาบถนี่มันบังไม่เห็นอิริยาบถของใจเพราะใจมันตัวมันดีใจจะได้นั่งตัวเมื่อยหายเลยทันทีเลยนี่หลายอย่างอยู่ในหลักการปฏิบัติถ้าถึงขั้นนั้นจริงแล้วก็หลายอย่างหลายหลายขั้นตอนเรื่องของการสอบอารมณ์อะไรต่างๆแล้วก็นั่งสมาธิเอานั่งด้วยสติปัฏฐานด้วยการกำหนดก็แล้วกันอย่างนั้น ก็ที่จริง เราจะเอามือไปเก็บ ไว้ข้างลำตัวเสียก่อนขึ้นอาสนะก็ได้ ทีนี้ที่จริงต้องกำหนดว่าอยากนั่งหนอก่อนนะ อยากนั่งหนออยากนั่งหนออยากนั่งหนอ3 ครั้งรู้ทันที่ใจ พอถึงอย่างไรก็มันก็แน่นอนมันก็ดีใจนะคืออยากนั่งก็อย่าเพิ่งนั่งนั่นเองรู้ทันว่ายังไม่ถึงกายยังนั่งไม่ได้ กายยังไม่ได้นั่งใจอย่าเพิ่งนั่งนั่นเองอยากนั่งก็คือนั่งแต่ใจ อยากเดินก็คือเดินแต่ใจแต่อยากเดินแต่ใจไม่สำเร็จ อยากกลับก็คือกลับแต่ใจไม่สำเร็จจะต้องให้กายกลับด้วยนั่นเองนั่นคือรู้ทันที่ใจ นี่ก็เหมือนกันอยากนั่งหนอ3 ครั้งแล้วยกมือไปปล่อยแนบลำตัวองค์บริกรรมมายกลง ยกลงแล้วก็ปล่อยยกมีคำว่าหนอทุกครั้งนะยกหนอยกออกจากกัน ลงหนอลงครึ่งเดียวแล้วก็ปล่อยหนอปล่อยแนบลำตัว มือซ้ายก็เหมือนกันยกหนอ ลงหนอ ปล่อยหนอ ต่อไปถ้าเราอย่างนี้แล้ว ถ้าขึ้นยืนอาสนะแล้วหรือจะปล่อยมือมาก่อนขึ้นอาสนะก็ได้มันไม่มีปัญหาตรงนั้น